ที่จริงแล้วเราก็เราก็ต้องบวช แต่ ถ้าเราอยากเกิดใหม่เราก็ต้องเป็นเด็กหนึ่งขวบใหม่
อ่าฮะ
ต้องเป็นเบบี
อืม
เป็นเด็กน้อย
ค่ะ
ถ้าสองขวบก็เป็นเด็กแล้ว
อ่าฮะ ไม่ใบบุญเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ถามใหม่ เมื่อกี้ใบบุญบอกว่าอยากบวชใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ทีเนี้ยใบบุญบวชไม่ได้ใช่ไหมลูกคนฟังเขาจะได้ไม่ต้องงงใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยใบบุญยังบวชไม่ได้เพราะว่าใบบุญเพิ่งอายุห้าขวบถูกไหมครับ อ่าใบบุญจะต้องรอ แปดขวบก่อนนะใบบุญถึงจะบวชได้เข้าใจไหมครับ ทำไมใบบุญถึงอยากบวชครับ
อยากไปนิพพาน
อยากไปนิพพานเพราะอะไรถึงอยากไปนิพพานนะลูก
นิพพานมันดีกว่าสวรรค์
อ่าดีกว่าสวรรค์ยังไง
ถ้าสวรรค์นั้นต้อง ตายก็มาเกิดใหม่
อ่าฮะ
วิญ วิญญาณวิญญาณนั้นเป็นก็เป็นคนเหมือนเรา
ค่ะ
เป็นร่างเราแค่นั้น
อ๋อเหรอวิญญาณก็คือเป็นร่างเราแค่นั้นแล้วก็ยังไงต่อคะ
วิญญาณนั้นเป็นร่างเงาปกติ ตัวเหมือนเงา
ค่ะ
เหมือนเงามาก
เออ
ถ้าแบบนี้ เหมือนเงามากเลยแต่ ถ้าถ้าเราถ้าเราตาย เราตาย
อืม
แล้ว
ค่ะ
จิตใจของเรานั้น
ค่ะ
จะหายไปอย่างรวดเร็ว
อันนี้หมายถึงว่าจิตใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อหายไปรวดเร็วแล้วจะไปไหนอะ แล้วมันจะไปไหนอะ
ก็อยู่ในตัวเราไปบนอากาศ
ไปบนอากาศโอ้โห ทำไมหนูหนูคิดอย่างนี้ล่ะลูก
จิตเราก็จะมองไม่เห็น
อืม แล้วก็ยังไงต่อคะ
พอแล้ว
พอละรู้แค่เนี้ยเหรอ แล้วนิพพานมันเป็นยังไงอะแม่ยังไม่รู้เลยว่านิพพานมันเป็นยังไงอะ
นิพพานดีกว่าสวรรค์
เออแล้วดียังไงอะ
ถ้า ต้องถ้าสวรรค์ต้องเป็นเด็กหนึ่งขวบ
โอ้โหถ้าอยู่สวรรค์ต้องเป็นเด็กหนึ่งขวบ
ใช่
อืมแล้วก็ยังไงต่อคะ
ถ้านิพพานนิพพานต้องตายแล้วไม่เกิดใหม่
ต้องตายแล้วก็ไม่เกิดใหม่ใช่ไหมนิพพาน เกิดหรือไม่เกิด
ไม่
ไม่เกิดใช่ไหมแต่ว่าสวรรค์ตายแล้วต้องเกิดใช่ไหมลูก
ใช่
เกิดแล้วหมายหนูหมายถึงว่าหนูก็ต้องมาเป็นเด็กอีกใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นเด็กหนึ่งขวบ
ต้องมาเป็นเด็กหนึ่งขวบอีก
วิญญาณเราก็ตัวเหมือนเงา
เออ แล้วหนูจะต้องมานั่งเป็นเด็กเบบี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเรายังบวชเราต้อง เรา เรา เราต้องเป็นเด็กเจ็ดขวบเด็กแปดขวบเด็กเก้าขวบ
อืม อืม
แบบนี้
เหรอแล้วถ้าหนูบวชหนูจะไม่คิดถึงแม่เหรอคะ ไม่คิดถึงแม่เหรอคะ
ไม่
อ้าว หนูไม่คิดถึงแม่ หนูกลัวผีไหมล่ะ
ไม่
ไม่กลัวเหรอลูก
ถ้าเราหิวข้าวเราต้องกินข้าววัด
อืม อืม แล้วก็ยังไงต่อคะ
ถ้า ตอนเที่ยงอะ
<laughs> ตอนเที่ยงก็อดกินสิ เพราะว่า
ตอนเที่ยงก็อดกิน
เออเพราะว่าพี่เนนฉันข้าวมื้อเดียวไง
ตอนเที่ยงก็อดกิน
อืม เอ๊ะ ทำไมใบบุญถึงอยากบวชแม่งงมากเลย
เออ แล้วตอนเออเวลาไหนตอนที่สันนาปานา
เวลาฉันน้ำปานะเหรอ น่าจะเป็นประมาณบ่ายสี่โมงมั้ง
สี่โมง
อืม